สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนมาแจ้งโปรโมชั่นแพ็กเกจในเครือข่ายของ AIS นะคะ แพ็กเน็ต นะคะ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ AIS ในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ แพ็กเกจนะคะ ก่อนไปดูไปชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับแพ็กเกจในเครือข่ายของ AIS ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับลูกค้าที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่ลงทะเบียนใหม่นะคะ และลูกค้าย้ายค่ายนะคะ มาระบบเติมเงินในเครือข่ายของ AIS คุณจะได้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ราคาถูก ได้เน็ตแรงนะคะ สปีดเพิ่มขึ้นนะคะ ได้เร็วกว่าเดิมนะคะอ่าเรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยค่ะ แพ็กเกจที่หนึ่ง เน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว สี่ เมกะบิต แพ็กเกจนี้ยังอยู่นะคะ ความเร็ว สี่ เมกะบิต เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ได้ Wi-Fi AIS ฟรีนะคะ ราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ได้โทรฟรีด้วยในเครือข่ายของ AIS แต่ถ้าโทรไปในเครือข่าย TrueMove หรือโทรไปยังเครือข่าย ดี แท็ก คุณจะเสียค่าบริการนะคะ แต่ถ้าโทรฟรีในเครือข่าย AIS โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ตลอดทั้งเดือนนะคะ แพ็กเกจ เน็ต สี่ เมกะบิต ไม่ลดสปีด สามารถเล่นได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ และเมื่อคุณสมัครแล้วคุณสามารถต่ออายุให้อัตโนมัติทุก สามสิบ วันนาน หก เดือนนะคะ
เอาปลานี่ไปใส่ของได้
สำหรับใครที่ต้องการก็ให้กดรหัสตามนี้เลยนะคะ รหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสามศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ เป็นระบบเติมเงินนะคะ
เนี่ย
ต่อมาแพ็กเกจที่สอง แพ็กเกจนี้ขายดีนะคะ เพราะว่าเน็ตได้เพิ่มจาก
เหมือนกันนั่น
สิบ เป็น สิบห้า เมกะบิต ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ ตัวนี้โทรฟรีได้ทุกเครือข่ายนะคะ ได้ Wi-Fi AIS ฟรี ราคาก็เดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคารวมภาษีแล้วด้วยนะคะ สมัครเรียบร้อยแล้วเดือนต่อไปเติมเงินให้ครบตามจำนวน ระบบจะหักอัตโนมัติเลยนะคะ ทุก สามสิบ วันนาน หก เดือนเหมือนกันนะคะ สองร้อย บาท เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิต ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายถ้าใครต้องการให้กดรหัส
อันนั้นผมว่าปล่อย ปล่อยเอาซักไปก็ไปถอดก็ถึงยังไฟอ่ะ
ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งหกศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ต่อมาสำหรับแพ็กเกจคนที่ไม่ได้เน้นโทรนะคะ ชอบเล่นอย่างเดียว อินเทอร์เน็ตเล่นโซเชียลนะคะ ก็จะได้เน็ตความเร็วอยู่ที่ แปด เมกะบิตนะคะ ได้ Wi-Fi ais ฟรี
สองสามวันกันเนอะยังเล่า
ราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรวมภาษีแล้วนะคะ
วานมา
ไม่มีโทรฟรีให้ถ้าโทรฟรีต้องโทรผ่านแอปพลิเคชัน
มาได้หวนเนี่ย
ไลน์ หรือ Messenger นะคะสำหรับใครที่ต้องการก็ให้กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งห้าเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สองสำหรับคนที่ไม่เน้นโทรนะคะ จะได้เน็ตความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ เมกะบิต ราคาเพิ่มมาเป็น สามร้อย บาทนะคะ Wi-Fi ais ฟรี ใครที่ต้องการก็ให้กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองสี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ชอบแบบไหนเลือกดูนะคะ ต้องการแบบโทรฟรีด้วย หรือต้องการเฉพาะโทรฟรีในเครือข่าย ais แต่ราคาถูก ได้เน็ต สี่ เมกก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่เน้นโทร แต่เน้นเน็ตก็เพิ่มปริมาณเข้าไปนะคะ เลือกตามความต้องการการใช้งานของเรานะคะ ใช้มากใช้น้อย ทุกๆแพ็กเกจราคาที่หมอนแจ้งรวมภาษีเรียบร้อยแล้ว และทุกแพ็กเกจมีการต่ออายุให้อัตโนมัติทุก สามสิบ วันนาน หก เดือน สำหรับลูกค้าที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมาในระบบเติมเงินของเครือข่าย ais เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ ถ้าหลังจากนี้มีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตอย่างไร เดี๋ยวหมอนจะมาลงคลิปมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ